นี่สิพามาเฮ็ดไก่ ไก่
นึ่ง
ไก่
สมุนไพร
ไก่หนึ่งสมุนไพรขาว
เอาผงนัว
ผิว
เอาไว้อะ
แขนเลยครับ หนึ่งสองแซ่บบ่
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ว้าว
สุกบ่ล่ะ สุกแล้วลูกเหลือไก่เหลือไก่
โดนละเอมโดนละเอม
อย่าเล่นลูกอย่าเล่นค่ะอายกขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งเออสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับผมน้องครับลือเนี่ยครับวันนี้สิพามาเฮ็ดเมนู ไก่ อบ เอ้ยไก่หนึ่งสวัสดีครับหนึ่งไก่
หนึ่งไก่สมุนไพรครับ
ครับ สวัสดี
สบายครับน้องทีม
เดี๋ยวเอาไหม
อะไร
ก้มหัวน้ำ
เอา
เอาเลย
ฮะ
ก้มหัวสวัสดีครับก้มหัวแม่
อ๋อ สวัสดีครับน้องทีมอีสานซิตี้ครับ
ครับ
เออ สวัสดีจ้าน้องอีสานจีจ้า
น้องอุ้งอิงอีสานซิตี้จ้า
ครับ
อ่ามื้อนี้สิมาหยังลูก
นี่สิพามาเฮ็ดไก่ ไก่
นึ่ง
ไก่
สมุนไพร
ไก่หนึ่งสมุนไพร
เอาขึ้นมาสมุนไพรเขามีหยังแหน่
มีข่ามีกระเทียมมีหอมมีตะไคร้ครับตะไคร้
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ซอยแม่ซอยให้เนาะมัน
ครับ
มีดมันคมพี่เนาะ จ้าสวัสดีจ้าแม่ปุ๋ยจ้า
วันนี้แม่มาคุ้มเด็กๆแต่ว่าแม่บ่ต้องคุ้มหลายดอกละไงแล้วเราบ่แม่นเด็กๆ
แม่มาคุ้มเด็กๆแล้วย่านเด็ก เอาแม่ก็สิมาหั่นซอยนี่แหล้ว สิซอย
อย่างแรก
จักบัก จักบักหุ่งให้เด้
อยาก
ตำบักหุ่งกินกับหนึ่งไก่เฮาก็ข้างหม้อไว้เรียบร้อยจ้า ปุ่น
มา อย่างแรกหยังแม่
ไก่ตัวน้อยโพดว่าเอาไก่ตีพอบ่
โอ้
เฮ้ยสิหยาบ
แม่อุ้ย
<laughs>
แม่ อย่าเอาเด้อ
ครับบ่เอาดอกเอาตัวนี้แล้วมันยังบ่หยาบ
เอา อะไรเครียดให้ดิ
สวัสดีจ้าแม่ปุ๋ยจ้า
อย่างแรกเลยแม่
ระวังมือเด้อลูก
ครับ
ค่อยๆเฮ็ด แม่สิตำ
นี่
เอาหอนแค่นั้นก็พอละอะ
เชฟมือโปร
อืม
เชฟมือโปรหมูแดงกัด
เอาทางนั้นลูกเอาทางนั้น
อ่ะทางเนี่ย
ครับ
หมูแดงกัดมือโปร
เอาหน่อยก็นั่นแน่มันอยากเฮ็ดเองเลยพี่น้อง โอ้ยโปรตีนแหมกับอัน มาอยู่ใกล้กันค่ะแก
ตำเลยครับ
ตำเลยครับ เอาตำน้ำแนวมันแหลกยากสักกันตะไคร้กับ ข่าสักกัน
อย่างง่ายๆ ตำยังขี่ได้ไป
บ่ลูก ต้องตำให้มัน
แต่ถามว่าตำยังขี่ได้ไป
ครับ ได้แล้วครับ เอาพ่ออันนั้นก็ได้
ยัง แม่ใส่ยางตัวไปเลยบ่
ย่างต่อไปเลยลูก
ครับ
หนึ่ง พริกลูก
ชิวชิวชิวนี้นี้นี้
สมุนไพรลงไปมื้อนี้เอา basic basic เลยเด้พื้นๆเลย
นี่ นี่ที่พื้น
ครับนั่นละพื้น
รออันนี้เอามาอย่าง
หืม เอาใส่
ใช้เลยจิ
เอามาหลาใส่เลยอ่ะ
ใช้เลยจิครับ
ครับ ซีอิ๊วขาว
แค่นี้ซีอิ๊วดำ
มันก็คือกันนั่นแหละเขาเอิ้นว่าซีอิ๊วขาว
ผงนัว
ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วอันดำ
ผงนัว
โอ้ยได้พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วลูก <laughs> ลืมบอกว่าพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว เดี๋ยวมันเค็มเลยแม่
ด้านหลังน้ำบ่ มา
บอด้านหลังมันได้แล้วนะ
หืมด้านหลังได้แล้ว ด้านหลังก็เอานี่ขึ้นมาโปะ
พริกป่น ตีแม่
บ่พริกไทยตลกเอาใส่เลยเอาใส่เลย น้ำปลา
ฮัทเชยทำไม น้ำปลาตาเอลซ่า
ว้าย
แม่มันชื่ออะไรเนี่ย
เอาพอแล้วพอแล้ว พริกไทยป่น พริกไทยเม็ดแห่งดีเลยพี่น้อง
เฮาแม่เฮาใส่ปลาแดกน้ำติ
บ่ เออใส่จังหยอดจังหน่อยบ่ลูก เพื่อความกลมกล่อม
อีสานเมืองหน่อยก็เฮงสิแหละ
นั่นแหละ ใส่เลยหยอดเลยลูก มักไว้จะข้าวหนึ่งจังไปเอาลงหม้อ
เยอะ เยอะ
จาก
เยอะ
เหยาะเดี๋ยวยังไงท้องขึ้นก็
ไงไปไงมาคือจังไกกำลังดิ่นมาเนี่ย
อ่า บอกว่า
เอามาลงกันเลยครับ อย่าไปอย่าไปอันนี้บ่เกี่ยว
เอาไว้หันละลูกเอาไว้หันละ นั่นละมันยังหอม ให้แมวลงปะ เอาไว้อะ ลงเลย นั่นละ
เอ๊ะแต่แต่ อย่าเบิ่งแม่ ใส่กระเทียมละมากระเทียมแม่
เจ้เอาใส่ลูก
กระเทียมหักบ่
แต่เป็นกระเทียมแห้ง
อื่นเขาก็ย่างตัวนั้น ไก่
แม่เทียนหยังครับ
ตำบักหุ่งให้มาลากิน
ครับ พริกเอาหน่อยๆ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าเนาะ
ครับ
ห้าเนาะละห้าเม็ดเนาะ
ครับ เพื่อหกเม็ด ยิงมาว่าเจ็ดเม็ดป่ะนะแม่
วางสั่นสิ
ชัวร์ดีสิขึ้น
เชี่ยพี่น้อง ไก่สิสุกแล้วล่ะตีไก่ ตำเลย สามสองหนึ่งเอาแม่ลูก เปิดเลย
ว้าว
ว่า สุกบ่ล่ะ สุกแล้วลูกเปื่อยแล้ว
ยอมใจจริงๆ
อ่ะ
ให้
น้องแม่สิเทศเลยนะ กินเลยได้อลูก เหลือไก่เหลือไก่
อันนี้ซื้อหยังก่อนครับ
นี่เอง
น้องอิงจ้า
กินครับ
เออ
พากันเปลี่ยนหรือว่าผ่าหยังนั่น
แม่ตัวนี้เราลืมแม่ไปซื้อขนม เราก็เลย เออ ตอนนั้นเคยเข้าค่ายลูกเสือไปที่นี่ เอา
เอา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 ขาพันคอเหรอว่าเห็นด้วยเนี่ย
ผ้าพันพ่อ อืมแม่น
เดี๋ยวลูกเออว่าเป็นหยังดอกเอาลองลูกกินเขาซะกัน
ตัวหาลอย
เดี๋ยว
กินเขาก่อน
มันห่อนมันห่อนเดี๋ยวแม่ปาด อันนี้อันของน้องอิง
เอาของลา
เออก็ของหลาก็ได้คือกัน
อือหือโคตรเปื่อยนี่ของลา
อืม ของหลา ปั้นเขาให้พร้อมเลย
มาครับ
กินเลยลูก
หิวไปไอ้ทีมจะหิวปะ
นี่ละ
กินเลยลูกกินเลย
หิวไป ไปกินเลยฮะ
อ่ามาซิมเลย
นี่ฉีกเอา
เอาบีครึ่ง
บี
บีครึ่งเนี่ย
ดีให้ได้
แป๊บนึงเดี๋ยวบีให้
ห่อนเนาะ
เดี๋ยวซิมกับกัน
เดี๋ยวแม่แม่ บีให้
ที่เอาหนังบ่
มาหุ้งกรอบปะ
เอา
อืมกรอบแซ่บ
แล้วขอเหียน
เอาเอา
ไปที่มอนี่
เอาเอามาลาเนี่ยมาลาเอานี่
เหียนเลยครับ
ให้เขาด้วย
ให้เขาด้วย กินนี่ลากิน เอากินเขาในดอกมันนี่
อืมอืมออกยาก
ไม่ยากดอกลูก กินเลย แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่น้ำบ่เผ็ดดอกลูก แม่สิบีให้ อืมมันยังห่อนเนาะ มันแต่มันก็สุกมาก อืม เอาให้หน่อยนี่เย็นเย็น
แซ่บปะ แซ่บปะ
แซ่บอยู่
หนึ่งสองแซ่บปะ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ แม่มากินน้ำเด้อ
เออ
กับพี่พ่อน้ำ
เออ ญาเดตาเด
กับพี่ตาหนอกับยายน้ำเด้อ
อืมสุดยอด
เอาเฮียเหรอ
เนี่ยมันเป็นตอนเลย
ตำหุ่งแซ่บแซ่บ ว่าเผ็ดเนาะอิง
ลูกนี่ก็ไม่ใช่ให้หมา
ขอน้ำโคกแน่เทวดา เอาไป
บ่เคยได้กินง่ายดอกเด้อพี่น้องน้ำโคก
เทวดา
มันวนจนเจน
เทวดาอย่างนี้เลยนะคือ
ขอบคุณไป ขอบคุณครับไป
ค่ะ
โอ้ยอย่าเห็ดไปทัวหลายเฮ้อ เฮ้ยแม่ก็ตกใจ
บ่เจ็บบ่เจ็บ
ให้เขาด่า
มุกเยอะ
ให้เขาด่าก็ด่าเหรอ
เลือด
บ่แม่น มุกเยอะ
อืมพี่น้อง เราไปพอข้าวข้าวหนึ่งมา
อิหยัง
ในเฟซ
แม่นหยังล่ะ
นักเรียนมสองน้อยใจเรียนอะไรผูกคอตายใต้ต้นหมากพริก
แท็ก
แม่งด้วย
ไอ้ฝันว่าไอ้นอนหลับ ผม
เออไว้หั่นล่ะลูกอย่าแหะเล็มคักหลาย
เล่นเป็นสุนัขเลย
โอ้ย
เอาก็เกิดปีม้าแหม
อ้ายแซ่บแม่นบ่ บักหลาแซ่บติกระดูกอ่อนติลูก กินเลยลูกกินเลย
เกิดปีเกิดปีม้าก็กินกระดูกเลย
แม่ ครับ น้ำซุปอ่ะ
โอ้ยน้ำซุปอยู่ในหม้อพู้น
สดบ่
อืม
สิเอาบ่
เอา
มันก็ย่อยลงหั้นเลยไปเอาบ่ข้าว
อายุครับ บอครับ พี่น้องคือเห็นมันสินกินหน่อยๆไหมล่ะมันสินปวดเขียว แบง แต่ว่าฟันหลำเป็น เป็นโกนจูกกูกเนี่ย
เอากินลูกอมไหม เห็นบ่
ไปกินของที่มันบ่มีประโยชน์หลายเกินไป
อ
เอากินกินืกิน
ม
ไปหาเว้าเรื่องเขียว
โดนด่า
สบายใจ
อืม โดนด่าแล้วสดชื่น
ไว้เอาดูว่ายังเย็น
เอากระดูกไปให้คนอื่นบ่
มันอยู่ว่าอย่างนี้ โอ้
ไม่ออกมาเบิ่งลูกไม่ออกเด้อกินเขาไปได้แซ่บไปได้แซ่บ
โอ้ย เอาไปกินมันก็จะแสบอะ ไว้นะของยังไม่รู้เลยจะไม่รู้ยัง สำคัญ
อืม
กินบ่กินบ่
อืม
บักหลายเลย
ปลายผูกแขนไปตั้งย่อยแล้วไหม
เดี๋ยวไปแกน
พันขึ้นไปลูก น้ำซุป ฮ้อนเด้ลูก กินดีๆกินดีๆ บ่เฮ็ดจั่งซั้น
แม่มันคือจืด
บ่จืดดอกก็กินได้สดคำใหญ่ๆได้ไหม
มันก็เป็นสันนี้แล้วอะ
อืม ลุงยำบักพริก เรียบร้อย
เป็นน้ำเลย
มันน้ำนะ
กินจ้ะ
แม่ไม่มีดบ้างแม่ขออยากขอมีนะครับ
เดี๋ยวแม่สิเอาอำลาฝากคลิปพี่น้องก็เอ้ยก็ได้
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้สมีก็เนอะครับในเมนู
กดไลค์กดแชร์
ในเมนูหนึ่งไก่ตำหุ่งครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า